คุณไม่จำเป็นต้องตกใจอะไรถ้าเกิดว่ามีเสียงฝีเท้าพร้อมกับเสียงรถเข็น แต่คุณควรตกใจเสียงรถเข็นที่ไร้เสียงฝีเท้า อุ้ยใหม่เข้ากล้อง โอเคมานี่ <coughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สัมภเวศิลป์วันนี้เราก็จะเข้าเรื่อง Rule of Horror อีกแล้ว ซึ่งเราได้บอกทุกคนไว้ว่า เอ่อ การเล่าแบบ Rule of Horror มันจะมาแบบอาทิตย์เว้นอาทิตย์เนาะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาแต่งด้วยประมาณหนึ่ง แล้วก็ เพื่อที่จะได้แทรกเรื่องราวอื่นๆ เข้ามาบ้างไม่ให้แบบมีแต่ Rule of Horror เกินไป แล้วอีกอย่างคือเราก็แต่งไม่ทัน <laughs> เพราะว่าเราต้องใช้วิธีการแต่งแบบขั้นสูงมาก ใช้สมาธิสูงมาก แล้วก็ให้เรื่องราวมันออกแบบเนียบที่สุดนะ วันนี้ Rule of Horror วันนี้เนี่ยก็จะเป็น อืม เหมือนใน community ชุมชนใน YouTube อะเราได้ไปแบบโปรยคำใบ้ไว้ ว่าสถานที่หน้าเนี่ย มันจะเป็นสถานที่เกี่ยวกับกฎของสถานที่อะไรเนาะ มันก็จะมีทั้งคนที่เดาถูกแล้วก็เดาไม่ถูก แล้วก็คำตอบก็คือโรงพยาบาล ซึ่งโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่น่าจะยุ่งเกี่ยวกับความตายเยอะที่สุด แล้วก็มีเรื่องราวความทุกข์อยู่เนาะ เพราะว่าก็ไม่มีใครอยากไปหรอกถูกไหม ใครที่จะเดินเข้าไปโรงพยาบาลก็ต้องมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการเจ็บป่วย ไม่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกิดกับตัวเองก็ต้องเกิดกับคนรอบตัวสักอย่างหนึ่งเนาะ ก็เป็นสถานที่ที่ไม่ควรไปนะ แล้วนี้เราก็จะมาเล่าถึงเรื่องเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับกฎของโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่ง ส่วนเรื่องของชื่อโรงพยาบาลเราอาจจะไม่ได้บอก เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าบอกชื่อโรงพยาบาลไปแล้วเขาก็จะรู้ว่าเป็นสถานที่สถานที่ไหนเนาะ ซึ่งโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นชื่อของเขตเขตนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่สามารถใส่ชื่อโรงพยาบาลไปได้ เอาแบบยกเว้นไว้แล้วกันในชื่อของโรงพยาบาล กฎสิบข้อนี้ไม่ได้ครอบคลุมทั้งโรงพยาบาล แต่ว่าเป็นห้องพิเศษห้องหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยพิเศษ ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่แบบว่าทุกห้องเต็มแล้ว แล้วแบบไม่ไม่มีห้องพักให้ผู้ป่วยแล้ว ห้องนี้ถึงจะเปิดขึ้นมาเป็นแบบพิเศษมากๆอะไรเงี้ย บอกผู้ป่วยเต็มก็ค่อยมาเปิดห้องนี้ ถ้าเกิดว่าห้องอื่นยังไม่เต็มก็ให้ไปห้องอื่นก่อน เพราะห้องนี้มันแบบมีอะไรที่พิเศษจริงๆอะเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดู Rule of Horror กันเลยว่ามีอะไรบ้าง ในจดหมายเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเรียนผู้เข้ารักษาในห้องพิเศษนี้เนี่ย และพยาบาลหรือว่านายแพทย์ที่ดูแลเวร เนื่องจากห้องนี้เนี่ยเป็นห้องพิเศษ ตามปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่เปิดให้ผู้ป่วยเข้ามาแอดมิดที่นี่ ยกเว้นแต่ว่ากรณีห้องทุกห้องเต็มแล้ว และจำเป็นต้องใช้ห้องพิเศษนี้ เรามีกฎประมาณ สิบ ข้อที่ผู้ป่วยและผู้คุมเวรต้องรู้ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่พวกคุณกำลังจะต้องเจอ อ่า เหมือนที่เราบอกไว้ก็คือ กฎสิบข้อนี้เป็นกฎของห้องห้องนี้ห้องเดียวที่อยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนาะ จะไม่ได้เปิดให้แบบว่าใช้ทุกวัน นอกจากจะมีเคสแบบเต็มทั้งหมดแล้วค่อยเปิดห้องนี้ กฎข้อที่หนึ่งเนี่ยในห้องพิเศษนี้จะมีเตียงอยู่สองเตียงเตียงปกติหนึ่งเตียงที่เป็นผ้าปูสีขาวสามารถให้ผู้ป่วยนอนรักษาได้แบบปกติแต่อีกหนึ่งเตียงเนี่ยเป็นผ้าปูสีแดงห้ามไปยุ่งเด็ดขาดเพราะว่าเคยมีญาติผู้ป่วยนอนเฝ้าญาติตัวเองที่เป็นโรคเนื้องอกสมองที่นอนเตียงปกติส่วนตัวคนเฝ้าเนี่ยนอนเตียงผ้าปูสีแดงตื่นเช้ามาพบว่าอาการเนื้องอกในสมองของผู้ป่วยที่นอนเตียงปกตินั้นหายเป็นปกติแต่ญาติที่เฝ้านอนเตียงผ้าปูสีแดงเป็นเนื้องอกในสมองแทน เหมือนสลับ สลับคนเป็นปะ เหมือนคนที่นอนเตียงสีขาวเป็นอะไรก็คือหายแต่ คนที่นอนเตียงสีแดงเป็นแทน ข้อที่สองเขาบอกว่าจากข้อที่หนึ่งผ้าปูสีแดงนั้นเนี่ยเคยเป็นสีขาวมาก่อนและห้ามแม่บ้านหรือว่าใครก็ตามนำมันไปซัก เพราะสีแดงนั้นไม่ใช่สีแดงที่มาจากสีของผ้า สีแดงที่ไม่ได้มาจากสีของผ้าก็น่าจะเป็นเลือดหรือเปล่า ข้อที่สามคือจะสังเกตเห็นประตูห้องพิเศษนี้เนี่ยไม่มีช่องกระจกใหญ่แบบกว้างเหมือนห้องอื่น เอ่อช่องกระจกใหญ่อ๋อคือโรงพยาบาล มันประตูเขาจะเป็นกระจกใหญ่ๆใช่ไหมเพื่อที่ คนนอกจะได้มองเห็นผู้ป่วยข้างในได้มันไม่เหมือนกับโรงแรมถูกป่ะโรงแรมมันก็จะแบบว่า เป็นห้องที่มีแค่ตาแมวเพราะว่ามันต้องรักษาความเป็นส่วนตัวในในห้องห้องนั้นใช่ไหมแต่ว่าความเป็นโรงพยาบาลมันไม่ต้องแบบ ส่วนตัวขนาดนั้นก็ได้ถูกไหมแต่จะมีแค่รูตาแมวเท่านั้นพอห้องพิเศษห้องนี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะเป็นห้องพิเศษเป็นห้องเย็นหรือว่าห้องเก็บศพมาก่อนภายหลังโรงพยาบาลได้สร้างห้องเย็นขึ้นใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมห้องนี้เลยขยายเป็นห้องผู้ป่วยพิเศษแทนอ๋อห้องนี้เป็นห้องเก็บศพมาก่อนที่ เอ่ออาจจะเล็กเกินไปเขาก็เลยไปสร้างห้องเก็บศพใหม่แล้วห้องนี้ที่เป็นห้องเก็บศพเก่าก็ รื้อทำเป็นเหมือนเหมือนเพิ่มห้องผู้ป่วยแทน ข้อที่สี่คือและหากกลางคืนได้ยินเสียงเคาะประตูในจังหวะช้าๆให้เงียบไว้และก็อย่าตอบรับ ประมาณห้าทีเสียงนั้นจะเงียบไปเอง ข้อที่ห้าคือในห้องพิเศษนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ภายในห้องด้วย เมื่อคุณเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปเนี่ยคุณจะเห็นกระจกอ่างล้างมือเหมือนห้องน้ำปกติ เปิดเข้าไปเห็นกระจกอ่างล้างมืออ่ะฮะก็ ก็นึกสภาพห้องน้ำห้างไปเปิดเปิดประตูเข้าไปก็จะเจอกระจกบานใหญ่ซึ่ง ภายในกระจกเราก็จะเห็นตัวเองกำลังเข้าไปในห้องน้ำใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมตอนเปิดเข้าไปเนี่ยคุณจะเห็นตัวเองกำลังเปิดประตูเข้าห้องน้ำ ในจังหวะนี้เนี่ยคุณสามารถมองกระจกได้ปกติ ก็คือมองตัวเองในกระจกที่กำลังเข้าห้องน้ำได้ปกติแต่ถ้าหากคุณทำธุระเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องมาล้างมืออย่าพยายามมองกระจกอีกรอบเป็นอันขาด เพราะเคยมีคนที่มองกระจกรอบที่สองแล้วพบว่าฉากหลังในกระจกของห้องน้ำที่เขาส่องอยู่ไม่ใช่ห้องน้ำแต่เป็นเหมือนตึกร้างเก่า จนคนนั้นรีบตกใจรีบหันหลังเพื่อที่จะเปิดประตูห้องน้ำเพื่อออกแต่เพราะว่าสถานที่นั้นไม่ใช่โรงพยาบาลแต่เป็นตึกร้างไปแล้ว เหมือนกับว่า ครั้งแรกที่เปิดประตูเข้าไปเห็นตัวเองกำลังเข้าห้องน้ำคือมองได้ปกติแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วจะมาล้างมือ ห้ามแหงนมองกระจกเป็นขาดเพราะว่า สถานที่ที่เรายืนในกระจกจะเปลี่ยนไป แล้วก็ พอเราตกใจหันหลังกลับมาก็คือ ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลแล้วเป็นอยู่ อยู่ในสถานที่ที่อยู่ในกระจกแทนอุ้ยเออนี่ได้นะ ข้อที่หกคือและทุกครั้งที่ผู้ป่วยหรือว่าญาติที่มาเฝ้าในตอนกลางคืนเนี่ยจะต้องปิดประตูห้องน้ำไว้ตลอด ห้ามเปิดทิ้งไว้ตอนนอน เพราะมีคนเคยลืมปิดประตูห้องน้ำแล้วพบว่ากลางคืน สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วมองไปทางห้องน้ำเห็นคนชะโงกหัวมายิ้มให้เขา อุ้ยนี่หลอนนี่หลอน สมมุติว่าเรานอนเตียง ที่อยู่ตรงข้ามห้องน้ำแล้วเวลาเราตื่นกลางดึกเราก็จะเห็นอ่าถ้าถ้าประตูห้องน้ำไม่ได้ปิด มันจะถูกแง้มไว้ แล้วเราตื่นมาแล้วก็จะเห็น แล้วคนจะโงกหัวโอเคโอเค อ่าข้อที่เจ็ด ถัดจากห้องผู้ป่วยพิเศษนี้ไปไม่ไกลเนี่ยจะเป็นห้องเย็นที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ ซึ่งในตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงรถเข็นขนผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วไปเก็บในห้องเย็น ซึ่งเป็นทางผ่านของผู้ป่วยพิเศษนี้ด้วย คุณไม่จำเป็นต้องตกใจอะไรถ้าเกิดว่ามีเสียงฝีเท้าพร้อมกับเสียงรถเข็นเพราะนั่นคือเสียงฝีเท้าของบุรุษพยาบาลที่กำลังจะเข็นศพไปไว้ในห้องเย็น แต่คุณควรตกใจเสียงรถเข็นที่ไร้เสียงฝีเท้า อ่าเดี๋ยวนะ คือเขาเขาบอกว่าถัดจาก ห้องพิเศษนี้ไปเป็นห้องห้องเย็นห้องเก็บศพห้องใหม่ใช่ไหม แล้วก็เราไม่ต้องไปตกใจว่า กลางคืนอาจจะมีเสียงรถเข็นแล้วก็มีเสียงฝีเท้าของบุรุษพยาบาลหรือว่าใครก็ตามที่จะเอาศพไปเก็บในห้องที่ห่างจากห้องที่เรานอนไม่ไกลมาก แต่เราควรตกใจถ้าเกิดมีเสียงรถเข็นอยู่เสียงเดียวแล้วไม่มีเสียงฝีเท้า เฮ้ยมันเหมือนกับรถเข็นเข็นเองปะ เหมือนเหมือนศพไปเองงี้ปะ วิหลอนหลอนไม่เอาไม่อยากนึก ข้อที่แปดคือทุกเช้าจะมีคราบน้ำสีดำหยดลงมาจากเพดานในห้องด้านบน ซึ่งห้องด้านบนเป็นแท้งสูบน้ำ เรากำลังให้ช่างมาแก้ไขโดยด่วนอาจจะมีกลิ่นนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายใดๆเพราะว่าเป็นแค่แท้งน้ำเสียที่ไหลมาตามท่อ อ๋อคราบสีดำไม่ไม่ได้มีอะไรนะแค่แบบเป็นน้ำเสียที่หยดลงมาตามเพดานนะ แต่เมื่อใดก็ตามที่คราบสีดำบนเพดานนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดง พร้อมกับหยดลงมาให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเพราะเคยเกิดเหตุการณ์ผู้ป่วยถูกญาติตัวเองฆาตกรรมไปยัดไว้บนแท้งน้ำด้านบนเพราะหวังเงินประกันจากญาติตัวเอง อย่าตกใจว่าถ้ามีคราบน้ำสีดำไหลลงมาเป็นเรื่องปกติแต่ว่าจงตกใจเมื่อ สีดำเปลี่ยนเป็นสีแดง ข้อที่เก้าคือในห้องพิเศษนี้เนี่ยจะมีนาฬิกาอยู่สองเรือน เรือนฝั่งเตียงปกติจะเป็นสีขาวบอกเวลาปกติ ส่วนเรือนสีดำนั้นน่ะจะอยู่เตียงฝั่งสีแดง อ่าสีขาวอยู่เตียงฝั่งปกติสีดำอ่าอยู่ฝั่งเตียงสีแดง แล้วก็นาฬิกาสีดำนี้น่ะไม่มีเลขคี่ และเคยมีผู้ป่วยหลายคนที่มาพักห้องนี้แล้วเจอเรื่องอะไรแปลกๆเกือบทุกคนจะบอกว่าเวลาที่เจอเรื่องแปลกๆเนี่ยมักจะเป็นเวลาที่เป็นเลขคู่เสมอเช่นสี่ทุ่มเที่ยงคืนตีสองหรือว่าตีสี่ นาฬิกาเรือนสีดำนี้จะเป็นตัวบอกชั่วโมงเลขคู่เผื่อคุณอาจจะต้องเตรียมรับมือกับอะไรบางอย่างอ๋อ ก็คือนาฬิกาสีดำจะมีแค่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองอะไรแค่นี้ใช่ไหมไม่ไม่ได้บอก เลขคี่ เพราะว่าคนดูจะได้รู้ว่าพอถึงชั่วโมงเลขคู่อาจจะต้องเจออะไรบางอย่างเพื่อแบบจะได้ไม่ตกใจหรืออะไรประมาณนั้นเนาะ ข้อที่สิบข้อสุดท้ายและทุกครั้งที่ผู้ป่วยรักษาเสร็จแล้วเนี่ยจะออกจากห้องนี้เป็นครั้งสุดท้ายพยายามเดินถอยหลังและหันหน้าเข้าห้อง เดินถอยหลังก็คือเดินถอยหลังออกจากห้องนี่แหละคือคนปกติจะเดินออกจากห้องก็คือเปิดประตูก็เดินออกไป แต่ว่าเขาให้เปิดแล้วก็หันหลังออกใช่ไหม พยายามเดินถอยหลังแล้วก็หันหน้าเข้าห้องเพราะมีบางคนเดินออกแบบปกติแล้วได้ยินเสียงคนวิ่งออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ชักตัวกลับเข้าไปในห้อง อ๋อ คือถ้าเหมือนกับว่าเราต้องมองมองสิ่งในห้องเพื่อไม่ให้มีอะไรวิ่งมาใช่ไหมแต่พอเราหันหลังให้เขาเขาอาจจะ วิ่งมาแล้วก็ดึงตัวเรากลับเข้าไปในห้องนะแล้วเขาเขียนเพิ่มเติมมาด้วยนะว่า จากกฎสิบข้อด้านบนเนี่ยเราหวังว่าทุกคนที่มีส่วนร่วมกับห้องนี้ไม่ว่าจะเป็นบุรุษพยาบาลนายแพทย์หรือว่าผู้ป่วยหรือพยาบาลอะไรก็ตามควรที่จะจำทุกข้อและหาวิธีรับมือไว้ให้ดีเพราะทางเราจะไม่รับผิดชอบหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเกี่ยวกับกฎสิบข้อด้านบนที่เราได้กล่าวไป ปลอเรายังไม่แน่ใจในข้อที่สี่ว่าเป็นเสียงเคาะประตูหรือเปล่าเพราะเคยมีผู้ป่วยบางคนพยายามไม่ตอบรับด้วยเสียงเหมือนที่เราบอก ก็คือไม่ไม่ได้บอก ใครอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่เขาเดินไปส่องตาแมวแทนพบว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงที่เกิดจากการเคาะ ประตูด้วยมือแต่เป็นหัวผู้หญิงผมยาวที่ลอยมาแล้วเอาหัวโขกกับประตูเป็นจังหวะช้าๆเฮ้ยนี่หลอนจริงนี่หลอนสุดเลย หัวลอยมาอุ๊ยคิดคิดภาพแบบเราส่องตาแมวแล้วแบบ หัวลอยมาแล้วก็ เออไม่นึกไม่นึก แล้วอุ้ยตกใจ ตกใจรูปวอยเปอร์ อ่ะโอเคนี่ก็เป็นสิบข้อของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะซึ่ง ไม่บอกชื่อดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรู้อยู่ดีว่าเป็นเป็นจังหวัดไหนนี่ก็เป็น Rule of Horror เกี่ยวกับโรงพยาบาลเรื่องหนึ่ง เออมีคนขอมาหลายสถานที่มากมีทั้งป่าทั้งวัดตอนนี้เราเรากำลังวางแผนว่า เราอาจจะแต่งเรื่องของประภาคารกลางทะเลเว้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันมันมันโดดเดี่ยวเดียวประภาประภาคารกลางทะเลที่มันแบบว่า เหมือนเป็นหอเอาไว้ดูว่า สอดส่องว่ามีเรือลำไหนมาหรือเปล่าหรือเกิดเหตุหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มั้งเราไม่แน่ใจ ซึ่งภาพในหนังอ่ะคือประภาคารจะตั้งอยู่เดี่ยวริมชายหาดใช่ไหมหรือว่าตั้งตรงกลางเลยจากชายหาดไปนิดนึงแล้วแบบ เราก็เคยดูว่า ถ้าคนที่ต้องเฝ้าประภาคารแล้วต้องอยู่บนนั้นทั้งคืนคนเดียวอ่ะมันจะรู้สึกยังไงคือประภาคาร เวลาจะขึ้นไปก็ต้องปีนบันไดหรือว่ามันถ้าเห็นในหนังคือจะเป็นบันไดเดินวนเดินวนขึ้นไปบนสุดใช่ไหมแล้วก็จะจะมีเครื่อง control แบบแสงแบบ หมุนๆอะไรเงี้ย ถ้าเขาต้องอยู่บนนั้นคนเดียวทั้งคืนอ่ะ แล้วถ้าเกิดมีเสียงคนแบบ เดินขึ้นบันไดขึ้นมามันหลอนมากนะเออเราคิดว่าเราน่าจะแต่งเรื่องนี้แต่ว่าเดี๋ยวลองดูคอมเมนต์ก่อนว่าเขาอยากได้เรื่องไหนมากกว่า ซึ่งเราจะจะไปโพสต์ในชุมชนของเนี่ย YouTube ที่เป็นแบบ community แล้วเราก็โพสต์ไว้ว่าเออเรื่อง Rule of Horror ต่อไปอยากเป็นเรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็ทุกคนที่ดูอยู่ก็ลองไปคอมเมนต์ในนั้นได้เนาะเผื่อเราจะได้หยิบเออส่วนรวมมาแต่งก่อนอะไรประมาณนี้นี่ก็เป็นสัมภเวศิลป์ใน อี พี นี้เกี่ยวกับ Rule of Horror ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่าดูครั้งแรกเนี่ยซึ่ง ในช่องเรามีประมาณ สอง สองสถานที่มั้งมีโรงเรียนกับ หอพักเออลองไปตามดูนะซึ่งใน YouTube เรามี playlist เขียนไว้ด้วยก็คือเข้าไปดูได้เลยโอเคสำหรับสัมภเวศิลป์ในทีนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ work from home แล้วก็มาเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังเดี๋ยวเราว่าอีกทีก็จะลงคลิปทุกวันพฤหัสตอนนี้พยายามจะทำให้คลิปมันลงบ่อยขึ้นนะอาจจะอาทิตย์ละสองคลิปแต่ว่าเดี๋ยวเราลองวางแผนกับทีมก่อนว่าไงโอเคเจอกันในอาทิตย์หน้าบ๊ายบายฝันดีผีวิลอบ